กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีสับมือชกครับยกนี้ต้องสนุกมากกว่าเดิมครับ ออกซ้ายครับทางด้านของฝนพันล้าน มงคลแก้วแทงซ้ายครับหมัดหนึ่งสองแม่แข้งขวานี่เฉียดสันจมูกไปนิดเดียวครับ ใกล้ๆครับใกล้ๆไม่ต้องไกลครับนอกเห็นแล้วนะครับแต่ว่าในยังไม่เห็นสับศอกขวามาเจอศอกขวาคืน พยายามที่จะเดินควบในครับทางด้านของมงคลแก้วครับออกซ้ายนำไปก่อนครับโดนขวาโต้ มงคลแก้วเดินแล้วนะครับงัดศอกขวาครับศอกขวาคืนมาคุณหมอ เวลาเดินเข้าหาคู่ต่อสู้นี้ต้องเกรงทุกอย่างนะครับต้องเกรงทุกอย่างครับ แม่ขนาดคนดูยังเกรงเลยครับ งัดศอกขวาขวาคืนมาสันศอกขวาครับเอาละครับมีดคนละเล่มครับ เตะขวาครับฝนพันล้าน หมัดครับศอกขวาอุ้ยแม่เสียงดังก๊อก เสียงดังก๊อกครับเตะซ้ายครับโดนหมัดหนึ่งสองก็เตะขวาครับแม่ชุดนี้โต้ได้สวยครับฝนพันล้าน เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของสองค่ายใหญ่ครับ ขยับเข้าไปเตะขาครับมงคลแก้ว ขยับเข้าไปนี่ปะทะกับรถถังมาแล้วนะครับ มงคลแก้วเตะโอ้ศอกขวาครับ แม่สวยงามครับหน้าแหกหรือยังครับ ยังครับยังไม่แหก ยังไม่แหกเอาแทงซ้ายมา มงคลแก้วถึงตัวครับสับศอกขวาครับศอกขวาขึ้นมา ขยับต่อยล่างแล้วขึ้นบนงัดศอกขวาครับโอ้แทงซ้ายโต้เข้มข้นแล้วครับแฟนมวย ค้ำ ค้ำ ดันออกครับดันตีเข่าขวาครับฝนพันล้านเจอศอกขวาของมงคลแก้ว คุณภาพล้วนๆนะ คุณภาพล้วนๆครับ ไม่ชัวร์ไม่ออกครับ ฮุกฮุกซ้ายแล้วเตะขวาครับที่หมัดหนึ่งสองเตะซ้ายก็ได้ครับเนี่ยครับ ได้สองแข้งสองกาดต่อยขวาลำตัวงัดศอกขวาเจอเข่าขวาโต้แทงซ้ายเข้ามา ตีเข่าขวาครับคีบมาครับมงคลแก้ว ขวาง ฝนหลวงพยายามจะคล้องอ่า เหนียวจริงๆครับ ศอกมาศอกคืนศอกขวาเตะขวาโต้ครับ ปะทะถึงตัวครับเตะซ้ายหน้านำไปก่อน ขยับ ขยับเข้าไปครับ ขยับเข้าไปครับมงคลแก้วหมดยกครับโอ้ตื่นเต้นครับ กวาดครับนี่ลูกนี้นี่เกี่ยวแล้วเทครับ เตะซ้ายไม่เข้าครับมงคลแก้วนี่ยกที่สี่นะครับ หมัดขวาครับฝนพันล้านเตะขวาเจอศอกขวาของมงคลแก้วครับ ฮุกซ้ายกดแขนเอาคล้องได้ฮะตีเข่าขวาครับเอาแล้วครับ ฟ้าไม่ผ่าไม่ปล่อยนะฟ้าไม่ผ่าไม่ปล่อยครับเด้งตีเข่าซ้ายฝนพันล้านก็พยายามตีขวาคืน หมัดขวาครับ แฟนมวยที่รับชมทางเพจมวยสดนะครับก็สามารถเข้าไปรับชม ทางเว็บไซต์ อาร์ ทู บี ดอท ที วี นะครับกรอกเบอร์โทรศัพท์แล้วรอรับรหัส โอ ที พี ก็ดูกันเดินเร็วนะครับเตะขวาครับฝนพันล้าน มงคลแก้วเด้งตีเข่าขวาครับพลิกมาอยู่เหลี่ยมนี้ตีกันไม่โอ้ยยังตีได้อยู่ยังตีได้อยู่ครับ แกสร้างจังหวะดีครับเอาละครับเตะซ้ายนำครับ เตะขวาสูงครับ คีบคีบ แม่ไม่มีจังหวะตีโอ้ยไม่มีจังหวะตีก็โดนเตะสิครับลูกนี้ไม่ล้มนะครับแม่จังหวะจวนตัวนี่แกเกี่ยวเชือกไว้ก่อนครับฝนพันล้าน เตะซ้ายครับฝนพันล้านดักแทงขวาครับเด้งตีขวาคืนครับมงคลแก้ว แทงขวาไปขวาโต้ขวาไปทีหนึ่งขวาคืนมา เอาละ ไม่รู้จะไปทางไหนนะครับ จะไปบุรีรัมย์หรือจะไปมหาสารคามครับหมดยกที่สี่ครับ เอาละครับ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับเลยลืมพิตตี้ผมไปเลยเมื่อกี้ ตีซ้ายครับ ตีขวาครับโอ้โหเด้งตีครับทางด้านของฝนพันล้าน กรรมการอรุชารามันทองอู่แยกออกมา การดูมวยให้สนุกนี่ต้องส่งเสียงเชียร์ครับแฟนมวย ส่งเสียงเชียร์ครับ อ่าเหมือนประมาณว่า อะไรที่มันอัดอั้นก็ระบายออกมาครับ นี่ดีครับดังๆครับต้องส่งเสียงดังๆครับสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับ ขยับเข้าไปครับมงคลแก้ว แทงซ้าย แม่พยายามจะตีเข่าขวาเจอศอกขวาครับเข่าซ้ายของมงคลแก้วครับเข่ามาเข่าคืนขวามาขวาคืน แล้วก็คาเอาไว้กรรมการอรุชาโดนเข่าไปหนึ่งดอก ชูกำปั้นมั่นใจทั้งคู่ครับแต่ที่เอาให้ชัวร์ที่สุดให้กรรมการชูให้จะดีกว่า นี่ครับนักมวยครับต่อยกันแทบเป็นแทบตายครับสุดท้ายก็เพื่อนกันครับ กรรมการรวบรวมคะแนนครับชูมือไปที่ ฝนพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนมงคลแก้วสอสมหมายไปได้อย่าง สุดมันครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะ ภาคต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ ภาคต่อไปเตรียมตัวครับ